แบบไหนที่เรียกว่าฟิลเลอร์หน้าล้น เคยไหมคะ มีเพื่อนมาทักว่า เฮ้ยเธอทำไมช่วงนี้หน้าเธอดูแปลกจัง แน่น ๆ จัง วันนี้นะคะ หมออ้อนะคะ แพทย์หญิงวัชรวลีวุฒิเจริญกิจนะคะ ก็จะมาแนะนำภาวะหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนทางการแพทย์ทางด้าน aesthetic นะคะ นั่นก็คือภาวะฟิลเลอร์หน้าล้น ถ้าใครมีปัญหานี้นะคะ ลองหยิบกระจกขึ้นมาส่องดูนะคะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเต็มไปหมดทุกตรง แน่นไปหมดทุกส่วน มีแต่ส่วนนูนไม่มีส่วนเว้า อันนี้เรียกว่าภาวะฟิลเลอร์หน้าล้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า overfill syndrome ภาวะ overfill syndrome นะคะ ก็คือเป็นภาวะที่มีการเติมสารเติมเต็ม หรือพวกฟิลเลอร์นะคะ เป็นจำนวนมากในแต่ละตำแหน่ง โดยที่ล้นเกินไป ไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติ หรืออิงสัดส่วนที่ควรจะเป็น ก็เป็นลักษณะของ overfill syndrome นะคะ มีอะไรบ้าง หน้าผากปลาหมอสี แก้มส้มที่ล้นมากๆ ร่องแก้มที่อูมเหมือนลิง ปากที่เป็นทรงซ้อ และคางแม่มด อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของ overfill syndrome ที่จำง่ายๆ มากๆ